SMG News.
BKF มอบทุนสนับสนุนส่งเสริมการประกอบอาชีพช่วยเหลือผู้พิการ ES ยูซ่าสยามอินดัสทรีจำกัด ให้การต้อนรับ ES ยูซ่าสยามเซล เปิดบัญชีและสมัคร Mobile Banking กับธนาคารกรุงเทพ คุณพลเทพสถิตลุ่งพรชัย ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบัญชีและการเงิน เป็นตัวแทนคณะผู้บริหาร และพนักงานบริษัทบางกอกโคมัสึโฟล์คลิฟต์จำกัด มอบทุนสนับสนุนการประกอบอาชีพช่วยเหลือผู้พิการจำนวน 2 ทุน ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ และพิจิตร ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างโอกาสส่งเสริมการพัฒนาทักษะในด้านต่างๆ และสร้างแรงจูงใจในการสร้างอาชีพให้กับผู้พิการและครอบครัว อีกทั้งยังถือเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนผลักดันเพื่อการพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคต เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บริษัท ES ยูซ่าสยามอินดัสทรีจำกัด เปิดบ้านให้การต้อนรับ คณะผู้บริหารและพนักงานฝ่ายขาย บริษัท ES ยูซ่าสยามเซลจำกัด โอกาสเข้าร่วมอบรมความรู้ในหัวข้อผลิตภัณฑ์แบตเตอรี่ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจด้านการใช้งานแบตเตอรี่ให้กับพนักงานขาย เพื่อนำไปสู่การเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการหลังการขาย เพื่อส่งเสริมความเข้าใจให้แก่ลูกค้า ตลอดจนเพิ่มโอกาสในการขยายตลาด รับฟรี Code ส่วนลด Shopee 100 บาท เปิดบัญชีเงินฝาก e-saving พร้อมสมัคร Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ และทำรายการฝากถอนโอน เติมจ่าย รายการไหนก็ได้ครบ 2 ครั้ง ภายใน 7 วันหลังเปิดบัญชีสำเร็จ รับฟรีทันที Code ส่วนลดมูลค่า 100 บาทจาก Shopee รีบด่วนหมดเขต 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น